วันนี้แจกเป็นกำลังใจให้กับลูกๆครับอ่าคนไวนะครับ เหตุงานมาเบิดมือครับพี่น้องครับหมู่บ้านกันเลยครับเดี๋ยวมื้อนี้เขาแจก โอเคตามสัญญาครับผม โอเคครับ
กำลังใจนะคะกำลังใจขอบคุณค่ะ
ตามสัญญา มา
มาเด้อมาเด้อตามสัญญาเด้อ
เก่งอยู่แล้วนะทีมเฮา
ตามสัญญาด้วยนะครับ โอเคผู้ใดมาทีหลังเปิดก่อนนะครับผม
เอาพ่อพอด้านนี้
โอเคครับผม ตามสัญญานะครับไป เอาตามสัญญา
ขอเวลาอีกไม่นาน
ขอบคุณครับเอาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ให้แม่ก็ได้เด้อ ให้แม่
เอาพอพังมาพอพังมา
มาเอาแม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วตามสัญญา
มีสละสิทธิ์ไหมคะมีสละสิทธิ์ไหม
โอเค ตามสัญญา นี่เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับจากทีมงานนะครับเพราะว่าจะเป็นทีมคอนวอยทีม คนรถนะครับเอาไปครับ จัดไปครับ จัดไปครับผม
นี่ ก็ฝากกันเลย
มาแล้ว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  โอเคครับ ไปไปไป ทั้งหมด หัวหน้าทีม อย่างเดียว มามามาเร็วมามาเร็ว เดี๋ยวระวังหัก อ้าวเปล่าโอเค โอเคครับ ครับคนได้ป่วยลาเจ๊เสาไปลูก อ่า ลาต้องจิกประเทศดูดูไม่ติดเสาป่วยทันทีเลย
งานมันจิกกันเฮ้ยอะไรเนี่ย
เจี๊ยบเจี๊ยบกัน อ่าโอเคครับไป ไปไปไปท่านไหนไปท่านไหน เอาเอาโอ้อ่านก็เลยไปสิ
ได้ผมไปหาว่าได้เดี๋ยว
ครับ มา อ่าโอเคครับ ครับ คุณครับ
เป็นยังซ่าๆเนี่ย
อ้าวเว้ยไปไปลงมา ตามสัญญา
ขอบคุณครับ
นะครับ มา
เออลูกพี่ไงเจ้าได้ไปลูกพี่ไง
ที่เราต้องต้องต้องกำชับเราหลายๆเที่ยนะ
ยอดไทยครับพ่อ
เปิดไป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  อ่าโอเคครับอ่านี่ทิ้งกันบางส่วนเดี๋ยวย่างไปข้างหลังพี่ ผมข้างหลังพี่
เดินช้าหน่อยพ่อเดินช้าหน่อย
ครับ หลังพี่
ครับ ครับ
ครับผม โอ้ต้องเออเราซะนะ โอเคครับ
ไอ้ไอ้
รางวัลน้ำใจให้กับลูกๆนะครับรางวัลน้ำใจให้กับลูกๆติ๊กติ๊กติ๊กได้ยังวะติ๊ก ติ๊ก มันติ๊กมา ทำไม
รอบแล้วครบแล้วมั้งรอบแล้ว
รู้ยัง นี่ไงพ่อการนี่ไง การด้วยนะครับโอเคครับ
ยากเลยนะคะเนี่ย
เราลูกอยากไว้แท้
โอเคตอนนี้ได้ตังค์ยัง ได้ตังค์ยังลูก มามาเร็ว อ่ะโอเคครับผม มา ครับ มา โอเค
มาไปที่ไปที่เอานี่มานี่
เฮ้ย
มาฝากไว้มามามาเอออันนี้ให้
เอ้าอาจารย์ชาวนี่ไงโอ้มึงนี่ก็ได้กันเลยอ่าโอเค โอเคครับ
ชื่อหอมแท้
เนี่ยเอาปะ
นี่จะเป็นทีมอ่า ของคนขับรถนะครับ อาจารย์อ้อมมันไม่ยังอ้อม เอาโอเค เราจะตามตามสัญญา
บ่ได้มีบ่มีได้บ้านทำคนหรอก
โอเคครับผมอ่าเอาเราทำตามสัญญา โอเคครับ เอานักสักกันนะป้อง โอเค ทีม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 พนักงานครับ โอเคครับผมครับอ่ะ ที่เหลือค่อยว่ากันครับผู้ใดว่าท่านใด <laughs> โอเคขอบคุณพี่น้องสุขทุกคนครับขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ